ชื่อวัดอะไรนะเมื่อกี้
วัดเขาบางเหย
วัดเขาบางเหย
จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิ นี่วัดเขาบางเหย จังหวัดชัยภูมิ ก็ชื่อสถานที่วัดเขาบางเหย ที่มีองค์พญานาคตรงนี้นะ นี่ครับผม วัดเขาบางเหย ขอบคุณทางโชเฟอร์ ทางทีมงานได้ให้ลงดู วันนี้ศิลปินรุ่งริน เมืองตำไรก็ขอบคุณพี่น้องบางโอนให้กำลังใจทุกท่านเนาะ បានសួស្រួល បានមានបារមីបានមកឃើញវត្តเขาบางเหยนี่ ปลายสลังเสาឃើញទេ แต่ถามเขาแล้วก็บอกว่าวัดเขาบางเหย เขตพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิ นี่បងប្អូនกำลังเตรียมขึ้นรถ ทีนี้ก็อยู่ในประมาณกี่โมงแล้ว ประมาณ น่าจะอยู่ใน 4 โมงเนาะ ดูแล้วน่าประมาณ 4 โมงแล้ว 4 โมงแล้วอีกจะ ฮะ ประมาณ 4 โมงครึ่งเนาะ เนี่ยตอนนี้ 4 โมงครึ่ง ตอนนี้ก็มีนู่นฝั่งนู้นก็เป็นของชำร่วยที่จะไปฝากพี่ฝากน้องฝั่งนู้นเนาะ เป็นสินค้าโอท็อป แล้วช่วงนี้จะมีพ่อขาวแม่ขาวมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดนี้ด้วยนะครับ วัดแห่งนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ សូមឲ្យកូនចៅเดินทางด้วยสวัสดิภาพเด้อ เดินทางมาจากสุรินทร์ วันนี้เดินทางมาแสดงที่อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เขตอำเภอหนองไผ่นะ ชื่อบ้านอะไรไม่รู้ ชงโค ชงโคนี่แหละ บ้านชงโค ชงโค ฮะ วังชงโค บ้านวังชงโค ตำบลอะไร
ตำบลอะไร
กองชุมเนาะ ตำบลกองทุน กองทูน อ๋อ ตำบลกองทูน อำเภอหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ครับผม นี่ ก็เดินทางกลับแล้ว ตอนนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิ ไปไหนเฮ้ย โอเคครับ จบการไลฟ์สดตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ